โหจะไม่ไหวอะแหลม
นี่ไงเขาเอายางมาติดนี่ไงแม่
ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำให้เราหลอนจะลื่น ตรงนี้แหละที่แม่ลื่นแมว
<laughs> ใช่ น่ากลัว เอ้ย
โอ๊ย ไม่กัดทำไมอ่ะกัดระยะผิดเลย
เออ เออ
ทางถี่ๆมีไม่เดินมาเดินห่าง
เออ เออ เออ
ทางยางก็มีไม่ใช่เหรอยางมันลื่นเหรอ
เอาอะไร ไข่นกกระทาเหรอ
เอาไหมลูก
ป้า มีดอกเกลือด้วยอ่ะ
อุ้ยไม้พายด้วยไหนดอกเกลือ
ถ้ากลับเราก็ไม่มีแล้ว
เออดอกเกลือที่นี่ก็มีขายเนาะ
ถุงเท่าไหร่ 35
ถุงเท่าไหร่ 35 บาทเองเขาซื้อตั้ง50แน่
อยากทำนมคุก
ถุงใหญ่ถุงใหญ่อ่ะ
ฮะ
คุก
ก็ถุงโลนึง
เยอะเนาะ เหรอ
ไม่เห็นตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เขาไม่เคยเห็นอ่ะ
เนี่ย เอาวะเอาไปล้างจานไหม ไปล้างหม้อเนี่ย
ไม่เอาหรอก pramaew คะ
pramaew คะ
ตรงไหนอะคะที่ไฟไหม้อะค่ะ
ก็ฝั่งนู้นนะคะ
ไปฝั่งนู้นไหนอะคะ
ฝั่งข้ามสะพานไปทางนู้นนะคะ
อ๋อฝั่งนู้นเลยเหรอคะ เขาจะว่าก็ได้ไหวไหมคะ
กินไหม ออกมาเหรอ
ฮะ
ออกมาเหรอเขาอยากกินกล้วย
ไหนอะ
ไส้กล้วยไง
เขาอยากกินอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ ไม่เอา
เดินไป
มันมีที่นี่ที่เดียวเหรอมั้ง
นี่ไง
นี่นะ
ขนมชั้น
ปะเจี๊ยบ
มาตูมแปะก๊วย ไม้โสมใบโสม
นี่ไงแป้งสมัยยายใช้โอลิน
มีธนาคาร
อันนี้พี่เฟิร์สก็ใช้อยู่นะเนี่ย
มีกวนอิม
พี่ช่วยเดินหน่อยค่ะ
เล็บครับ
มีบองเลมองเลมองเลยะ
มองเลยะ เออเขาเอามองเลยะไปแปะ
เออเอาด้วย คนละ20 บาท
วิยาย
เพราะว่าเขาใช้นั่นไงมัน
น้องอย่าเขย่าค่ะ
อ้าวชิบ
เอาว่ะ
เอาเลยนะคะ
หายละ
เอาขวดที่เขย่าไป
เอาว่ะ
เอาคนนี้
เอากี่ขวด
เอาคนนี้
เอากี่ขวด
เขย่าแล้วมัน
กี่ขวดคะ
เขย่าแล้วมันเป็นอะไรเหรอ
คะ
เขย่าแล้วมันเป็นอะไร
ไม่มันจะเป็นฝุ่นจับแล้วมันเดี๋ยวคนอื่นมาซื้อเขาก็ไม่ชอบใจ
ซื้อไปเลยขวดเท่าไหร่ แมว
อืม
20
ขวดเท่าไหร่
ซื้อไปเถอะ
ก็ไม่ซื้อตอนแรกพี่ไม่น่าเขย่าเล่น
ไม่ต้องใส่ถุงหรอก
ขวดเท่าไหร่
20 บาท เรารู้แต่ว่าเวลาใช้เราเขย่าใช่ป่ะ
ใช่
แล้วมันเป็นอันตรายป่ะแม่
ไม่เป็นอันตรายหรอก
พอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะนอนนิ่งใช่ป่ะ
แป้งมันจะเป็นงั้นได้ไงอะเขย่ามันจะทาแป้งได้มันก็เป็นแต่น้ำมันเสียเขย่า
อืม อ้าวพอดีถ่ายคลิปไปด้วยอ่ะ
บอกเขย่าเป็นอะไร
เขาบอกมันเหมือนกับว่ามันจะเสียหายเลยอ่ะ
โอ้โหมันท่านก็เขย่าพ่อซื้อไปเลยไง
เขาแบบว่าเหมือนกับว่าเราไปเขย่าแล้วมันก็ต้องเสียหายอ่ะ
สวยซื้อไปเลยไง ค่ะ
เหมือนอะไรอ่ะเหมือนบังคับซื้อเหมือนแบบ
อย่าเขย่ากันแล้วมันเดี๋ยวเสียหมดเลยนะ
เขาบอกว่ามันเขย่าแล้วจะทำไมนะ มันจะเป็นฝุ่นจับ
คือเมื่อกี้กะจะไม่เอาแล้วว่ะกะว่าเอออยากได้เงินมึงเอาไปเลย
ถึงเขย่าแล้วมันเสียเลย
เนี่ยตังแม่
ขวดตั้ง20นะมึง แพงมาก
นี่ขนมในตำนาน
เช่น ตัวเองเกิดทันด้วยเหรอ
อุ้ย อันนี้เกิดไม่ทันอันนี้เขาเคยกินนี่เขาเคยกินนี่เขาก็เคยกินนี่เขาก็เคยกิน นี่เขาก็เคยกินนี่เขาก็เคยกินนี่เขาก็เคยกินนั่นนี่
เราขอกินอันนี้ได้ไหม
ไหนภูมิเป๊ะ
เอาอะไรไหนอะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนั้นเขาก็เคยเล่น โอ้ นี่
อุ้ย อุ้ย ใครอยากไปเล่นบ้าง
อะไร เขาอยากเอาไปเล่นมั่งนี่ป๊อแปะ
แม่ อันนี้แผ่นหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเท่าไหร่
มีกี่แผ่นมีตั้งหลายแผ่นไม่ใช่หรอ
ถามเขาดิอันนี้คือหมดนี่เหรอคะหรือว่าแผ่นเดียว
อันนี้ อ๋ออันนี้หมดนี่20เหรอคะ
โอ้ตั้งหลายแผ่นเนี่ย
อ๋อ 12 แผ่น
โอ้โห นี่ด้วยครับเตาปูปลาครับ
มันเป็นยังไงเหรออันนั้นทำอะไร
<laughs>
กินแล้วก็จะป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะในปากอย่า
ไปในปากเหรออ๋อ
30 บาท
โอเค
เกิดทันอันนี้เขาก็เกิดทันอันนี้เขาก็เกิดทันนี่เขาก็เกิดทัน
อันนี้ อันนี้เจงเกียงไหน อุ้ยนี่ไง
อันนี้เขาก็เกิดทัน
อุ้ยอันนั้นมันหลังแล้วเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
เอาของเล่นอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ อันนี้เท่าไหร่pramaew ใคร ให้ใครอ่ะ
ชอบจังเลยของเล่นในตำนานอุ้ยอันนี้
อะไรเหรอเขาเกิดไม่ทันอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าเขาเกิดทันแม่ต้องเกิดทันปะ
อันนั้นหลังแล้วอ่ะอันนั้นหลัง
เอาก็
อันนี้ขายยังไงอะคะกล่องละ2 บาท และอันนี้อะ
อันนี้ขนมไม้
อัน นี้มันคือกาแฟใช่ป่ะเราจำได้
อันนี้ยีเจอ
เดี๋ยวนะ เด็กๆอุดฟันมาห้ามกินอะไรแข็งๆใช่ไหมห้ามกินไก่ใช่ไหมกินอัน
ไม่จบ
ไม่เอา
นี้ได้ไหม
ไม่ได้
กินอันนี้ได้ไหม
มีแมลงสาบด้วย
ซื้อไปแล้ว
มีตุ๊กแกด้วย
ซื้อนั่นมาแล้วจิ้งจก
จริงเหรอ เมื่อไหร่เมื่อกี้เหรอ
บูนถือไหวไหมสองถุงพี่เก้นถุงมาก
โอ้อันนี้สวยจังเลย มีแมลงสาบด้วย
ซื้อไปแล้ว
มีตุ๊กแกด้วย
ซื้อนั่นมาแล้วจิ้งจก
จริงเหรอ เมื่อไหร่เมื่อกี้เหรอ
บูนถือไหวไหมสองถุงพี่เก้นถุงมาก
โอ้อันนี้สวยจังเลย
ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง
เนี่ยแม่ บรรยากาศอย่างเงี้ยไอ้อะไรนะยาเส้น เอ๊ะมันร้านไหนอะร้านนี้เหรอไม่ใช่ร้าน นี่อะแม่แป้งดินสอพองเบลอเลย เอ๊ะถุงเบลอเลย
ข้าวหมากก็อร่อยนะกล่องละ20
อันนี้เข้ามา
ไม่มีเม็ดขายมั้งเหรอ
นี่
เม็ดเท่าไหร่
อยากลองกินปะ
5 บาทจ้ะ
เออเอาด้วยสิ
ซื้อเม็ดไปทำ
ดูแมวมันลงบันไดมันจะกิ้งลงมาเลย
น้องเบฟครับ
ขนมขี้หนูขนมโบราณ
เอากี่เม็ดจ้ะ
เอาใช้เม็ดหนึ่งโลนึงไหมพี่
ใช่
เอาห้าเอา10เอา10 เม็ด
ทำมาเยอะแยะ
อะไรอ่ะ อันนี้กินยังไงเหรอ กินยังไงเหรอ
ไปอยู่กับแป้ง
ก้อนอย่างเงี้ย
แล้วมันนั่น
ไม่อร่อยติดคอจะยันมันเป็นขุย
ใช่
เป็นขุยลงคอ
เจ๊ใครจะเปิดกระบอกได้ด้วย
ต้องค่อยๆเคี้ยวนะลูกเดี๋ยวสำลัก
ติดคอ
น้องมดทอดขนมกงให้โกหน่อยสิ
ไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะ
แล้วเลยไหม
ก็เขาไม่ชอบกินก็แค่จืดๆไม่หวานด้วยใช่ป่ะ
มันจืดอะมันไม่หวาน
เออเขาถึงไม่เคยชอบกินเลย
อยากลองกินป่ะ
มีน้ำโกด้วยอ่ะ
อยากลองกินป่ะ
หิวเหรอ
เขาไม่ขาย
เดินไปก่อนอย่ากลับมา ไปแวะ
เออ เดินให้เสร็จเสร็จก่อนดิ อ้วนเอ้ย
ผมกลายเป็นคน
รู้
ไม่มีอะไรแล้วหมด
ว่าหลังจากมันไฟไหม้ถึงไหน
หมดแล้ว เป็นทางกลับบ้านแล้ว
เดินไปก่อน
แล้วเป็นทางกลับบ้านแล้ว
ก็อยากรู้ว่าไฟไหม้ถึงไห น
ไม่ราคา
โอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
กลับเลย
เมื่อก่อนตรงนี้เขาขายแตงเมตรงเนี้ยครับ เขาขายแตงเมตรงเนี้ย
ลง
ลงเรือป่ะ
มีเรือไหม
ลงเรือป่ะ
มีไหม
เขามีนั่งเรือเล่นไหมแม่
ไหนอ่ะ
มันน่าจะกี่ปีแล้วเนี่ย2-3 ปีแล้วนะ
ตรงไหนอ่ะที่ไฟไหม้นะ
ที่ไฟไหม้อ่ะนี่ยังเป็นตอดำๆอยู่เลยนี่
จริงเหรอ ฮะ
เนี่ยตอดำๆอยู่เลย
ไฟไหม้2-3 ปีแล้วเหรอ
น่าจะ2-3 ปีแล้ว
โอ้แล้วเขาก็สร้างอันนี้ใหม่แล้วใช่ไหม
น่าจะใช่อ่ะ
ไงมีอะไรอีกเยอะเลยไปดูกัน
2-3 ปีแล้วเหรอไวจังเลยอ่ะ
โอ้ยเขาทำหลังคาอย่างนี้แล้วด้วยดีอ่ะไม่ร้อน นี่นมครกเอานมครกดีกว่า
ขนมครก 20 บาทจ้า
เอา20ค่ะ
ได้เลย มันร้อนๆอร่อย
จริงเหรอ
เป็นกีบเลยอ่ะ เป็นกีบเลยอ่ะ
หรอ
อืม
ขอโทษนะคะที่ไฟไหม้เนี่ยไหม้ถึงตรงนี้
ตรงนู้นแล้วจ้ะแล้วก็สองหลังเนี่ยสุดท้ายสองหลัง
อ๋อไหม้แค่สองหลังตรงนี้
ไม่ใช่ทั้งหมดเลยที่
หมดตรงนู้น
หมดเลย
อันนี้ทำใหม่ใช่ไหม
แล้วก็ลามมาถึงนี่
ตรงว่างๆอะนะ
เหรอ
ตรงนี้ไม่ได้ไหมใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ได้ไหม้เนาะ
ไม่ข้างหลัง
อ้าว
เหลือแต่ข้างหน้าข้างหลังหมด
ของข้างหลังหมดเลย
อ๋อไหม้ข้างหลัง
มีสองชั้นน่ะ
แล้วเก็บอะไรได้มั้งไหม
ก็เก็บไม่ได้นะมันไม่รู้อ่ะเพราะว่า มีแต่เราไม่ได้อยู่นะแต่คนที่นี่เขาอยู่กับเราฟัง
อ๋อ
อ๋อ
เหรอ
โอ้
เป็นไม้หมดแล้วเนาะ
เอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า มันไม่ทันอ่ะ
เอาชีวิตแรกเสือก็ยังดีนะ
แล้วมันไม่บอกกันไงได้แต่วิ่งคนในบ้านเขาไม่รู้
หนูเห็นข่าวหนูก็ใจหาย
เก็บไม่มีใครเอาอะไรไปได้ไปแต่ตัว
เมื่อเห็นข่าวหนูก็ใจหาย
ได้แต่สตังค์ป้ากระเป๋าตังค์
ก็ยัง
เอกสารสำคัญที่เก็บกระเป๋า
มาถึงหลังคาแล้วเราเพิ่งรู้ตัว
อืม
เออ
เขาโผล่มาดูมาตรงนี้แหละ
มันไม่มีกระอุก
มัน
มันไม่มี
กระเอก
เป็นตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
คนร้องบอก
ไม่ร้องบอก
3 ทุ่ม
รู้สึกว่ามันจะมืด
ไม่บอกรู้จะวิ่งอย่างเดียว
เออ
แล้วบอกว่าเออไฟไหม้เว้ยมันไม่
เออไม่มี
ตอนนั้นเราดู
แต่เราไม่ได้อยู่นะ
เอาแล้วหนี
อยู่
โอ้น่
ยังไงอ่ะลงน้ำเหรอ
ที่อื่น
าเชื่อแบบนี้เราเนี่ย
วิ่งกันตึงตึงตึงแต่ไม่มีใครร้อง
เอาไหน
เอาช้าดูดไว้ไม่เอา
ไม่เอาไหนดีเอาสีไหน
มีอึ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาสีไหน
ไม่รู้ ต้นไม้ก็เต็มเลย นี่คือถังดับเพลิงเก้น เขา
ถังดับเพลิง
ไว้ทำอะไรรู้ป่ะ
เอาไว้ตักน้ำล้าง
เนี่ยไง
นะ
น่าจะมีเชือกห้อยไว้เลยนะ
อันนี้หรืออันนี้
เขาน่าจะมีเชือกห้อยแล้วโยนไปแล้วตักเกี่ยวขึ้นมา
อืม
อุ้ย อุ้ย คนรักง่ายยังมีอยู่ แม่ยังเกลียดมากเลย ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง
ก็เออ แล้วเมื่อกี้เดินมาเอามา
ไม่ผล
อะไรวันหลังจะเอาก็ได้
คนมักง่ายไม่ใช่คนชื่อมาก
ก็แม่บอกว่าเกลียดมากเลยเขาเกลียดมากเลย
อันนี้อะไรรู้ป่ะ
ข้าวตอก
เขาตอกเขาอยากกินอ่ะมันไม่มีขายเหรอกลมๆอ่ะปั้นๆอ่ะ
เขา
ที่มันเป็นหวานๆอ่ะ
เขาก็เคยกิน มีหนมโก
ขนมเก๋อ
จิ้งโก
มีขนมปลาด้วย ยายอยู่ไหนอ่ะ
เดินเร็วมากเลยค่ะ
ผมอ่ะ
ป้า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 เดินแอบๆหน่อยถ้าเดินช้า
อ๋อนี่ไง
ก็ยาศาสตร์มันแอบตรงไหนอะ
เอาไม่ใช่นี่หว่า ไปปิดครบตอก
มันก็เป็นอะไรเหรอ
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรเขาเอาเขาไปทอดตอก
เออ
กระดานลื่นกระดานเงาเงา เขาไปดูไหมเก้น
เข้า
นี่ไงเข้าไปดูดิ
เข้า
นู้นยาอยู่ไหนอะ
ขอยาได้
โอ้ยถ่ายรูปอะ
เดินบัว
เลยเลย เฮ้ยมีโคกหินอันเล็ก
เฮ้ยมีก้อนหินด้วยเหรอ
ไม่ดูตอนนี้ดิเหมือนเอาไว้ตำยาเมื่อก่อนครกบดยาจะเป็นสีขาวๆอ่ะ ของที่นวด
จิ๋ว
นี่ไง
อันนี้ไว้ทำไมกดจุดเหรอ
ไหน
แกนดิวล็อกว่า
เฮ้ยเขาอยากได้กระจกแบบนี้ใช้ดีดี
<laughs> เอาไปใส่น้ำมัน เฮ้ย
น้ำมันเราก็มีแล้วไง
หม้อเคลือบ อันนี้ไปทำไข่กระทะป่ะ
เอา
อันนี้ขายยังไงอ่ะ
กลับบ้านใช่ปะ
อันนี้ขายยังไงอะคะ
50 บาท
เอาปะ
เอา
แล้วไอ้อวยนี่ขายยังไงอะคะ
จ้า140
140
เอากี่อันอะ
อันนั้นอ่ะดี
เราต้องเอาคนละอันใช่
ใช่ปะ
ใช่
เอาสองอัน ร้านนี้เราจะจำไว้เนาะ เราจะจำไว้นะร้านเนี้ย ระวังมันลื่น
จะไม่เห็น
ไม่เห็นเอาเห็นละ เฮ้ยเขาชอบมากเลยอ่ะ
ซื้อแบบนี้ไปไม่น่าจะแตก
เขาชอบอ่ะเขาชอบอ่ะ
แฟนตรงไหนที่บ้าน
โหเต็มเลยไม่
นี่อะไรหนูแกงส้มมาลุมเอาถุงหนึ่ง
แกงส้ม อยากกินเต้าเจี้ยว
เอาตังค์ที่นั่นนี่ไหม
เขาก็ไม่ได้ควักนะ
อ้าว110
เขามีเปล่า
มันเชื่อม
มันเนี่ยโอ้เขาอยากกินแต่คนขายไม่อยู่ มีฟักแมว มันไม่มัน
มะม่วง
โอ้โหคนขายจ้าบมากเลย
นะคะ
<laughs> อ้าวเจอลูกค้าใจดี
จ้างขาย
<laughs> ไปสั่งมาจากไหนเนี่ยคนขายเนี่ย
เอาถุงมาถุงมา
<laughs> เอาขายดีเลยใช่ไหม
เมื่อวานเขานั่งตลาด ผมก็ให้ตังค์10 บาท
เออ
พ่อแม่เขาแม่หนูหาหนูเป็น
ขอทานโอ้ลูกก็ได้ว่าเขาอะไรนะ เขามีศักดิ์ศรีของเขานะนี่ เก่งมากลูกช่วยยาย
อะไรอ่ะการ์ตูน